สวัสดีครับ วันนี้มาแก้ปัญหาชั่วคราวในกรณีที่ไม่สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้นะครับ นี่วันนี้ผมเปิดฝาถังน้ำมันไม่ได้ จะเติมน้ำมันที่ปั๊มละเมื่อวาน ตกใจหมดทำอะไรไม่ถูก ในส่วนขั้นตอนแรกนะครับ เปิดฉุกเฉินเปิดยังไง ใช้รีโมท เปิดฝาท้ายให้ได้ก่อนนะครับ พอเปิดฝาท้ายได้มาปุ๊บ เราก็เข้ามาดูที่ด้านใน ในส่วนของฝาท้ายของเรา จะมีแผงปิดตัวนี้อยู่ พอแกะออกมา เราก็เจอสายสลิงเส้นนี้นะครับ ก็พยายาม ดึงมันออก นะฮะ จับมันยกนี่หน่อย ขยก นี่ เรียบร้อยครับ ทีนี้ถังน้ำมันเราก็เปิดออกได้แล้ว เปิดใช้งานชั่วคราวนะครับ เติมน้ำมันแล้วก็ไปหาอู่จัดการให้เรียบร้อย โอเคครับ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ